ที่กวานพะเยาหลังจากเมื่อวานนี้พูดคุยกันเรื่องการบริหารจัดการน้ำแล้วมาดูเรื่องของหมวดการท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวกันบ้างครับ ที่พะเยาครับเขาเรียกกาดน้อยริมกวานพะเยาใครไปแถวนั้นนะครับผมชอบกินไอติมมะพร้าวอ่อนมากเลยกับเรื่องของลาบเหนืออร่อยมากๆแนะนำมีร้านค้าขายกันอย่างคับคั่งนะฮะ80 ร้านค้าสินค้าก็มีประเภทอาหารเครื่องดื่มอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแหละของมีที่ของที่ระลึกด้วยก็คือเป็นทรงพญานาคที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นที่ระลึกกันมีเก้าอี้สนามเตรียมไว้ให้เผื่อดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะอย่างเช่นน้ำอัดลมอะไรพวกนี้พวกกาแฟเนี่ยพวกดิฟเขามีขายให้
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นบรรยากาศดีมากครับกวานพะเยา ก็ กาดน้อยริมกวานพะเยาก็ตั้งอยู่บริเวณริมกวานพะเยาแน่นอนครับโดยจะเปิดจำหน่ายเฉพาะช่วงวันหยุดราชการนะคือเสาร์อาทิตย์ช่วงตั้งแต่ตี
อื้อฮือ
5ไปถึง 11 โมงเอาจนร้อนเลยแล้วกันมา
ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าคุณเที่ยวกวานพะเยา
นี่คือ <laughs> เดี๋ยว <coughs> อันเนี้ย ช่วงกวานพะเยาเองเนี่ยตอนนี้คืออากาศก็พอ
อ่า
11 โมงก็เริ่มจะร้อนแล้วนะฮะ